เดี๋ยวรถฉันมาเอานะคะ <laughs> อยู่จำไว้นะครับ อยู่ตรงจุดเหลืองๆนี้นะครับผม เอาละเป้าหมายของเราคือได้กุญแจรถแล้วนะครับ รถกระบะ เราจะออกไปจากเมืองนี้นะครับที่มีซอมบี้แต่ประเด็นก็คือปั๊มน้ำมันอยู่ไหน เราจะวิ่งไปรอบเมืองเพื่อหาปั๊มน้ำมันน่ะเหรอ ก็ใช่ <laughs> ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็แย่เลย โอเค ตามซอกนี้มีผีตามซอย โอ้โหผีตามซอกนะครับ ย่อง โอเคตรงนี้ปลอดภัย สั้นๆนะครับ ในตอนเช้า เพราะผมปรับมานะครับผมตอนกลางคืนมันจะดุร้ายนะครับ บางตัวจะวิ่งนะครับ เราจะค่อยๆย่องไปนะครับ โอเคผีตอนเช้ามองไม่ค่อยเห็นนะครับ ปรับมา อุ๊ยอันนี้เป็นอะไรร้านอะไร ร้านตัดผมโอ้โหความคล่องตัวเพิ่ม ไม่ธรรมดาเธอก็จะคล่องตัวขึ้นอีกเยอะนะครับ อุ้ยต้องรอให้ เธอใจเย็นลงก่อนอ่ะ ไม่งั้นเราจะแย่เอานะครับ อ๋อร้านตัดผมนะครับ การหลบซ่อนเพิ่มขึ้น แย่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 เอาละแย่ละแย่ละ อุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เลือดกระจุยกระจายเลยบ้านหลังนี้ โอ้โหมีแต่กลัวดิผู้หญิงนะ ดินเนอร์นะครับ ปีนได้ไหม รู้สึกจะเอาโหมดปีนมาอยู่นะแต่กดปีนยังไงไม่รู้อะ Z X S C V โอเค ไม่รู้ว่าโหมดเอ้ยตกใจโอ้ยตกใจ หัก ไม่เอาเดี๋ยวเลอะเลือด หนังสือนิตยสาร ไปน้อยสาวน้อย เจอกระเป๋าแล้ว เจอกระเป๋าแล้วนะเห็นไหม ไปที่ไหนก็มีแต่ผี วิ่งมาตอนนี้ก็11 โมงอุณหภูมิในร่างกายร้อนมาก แบตเตอรี่ขวดเปล่าโอ้ย ที่ไหนมีปั๊มน้ำมันบอกทีโอ้โหผู้ชายผีกล้ามใหญ่อย่างนี้ไม่ไหวหรอกสู้ไม่ไหว อ๋อรู้แล้ววิ่งไปเรื่อยๆบนถนนก่อนนะครับผม ร้านนี้ ร้านอะไรช็อป ร้านช็อปมีตะแกรงงี้ร้านปืนชัวร์เลย เอ้าตันแล้วนี่ โอ้ย คงไม่มี ปืนง่ายๆนะ โอเคเราวิ่งมารอบเมืองแล้วนะครับผมสาวน้อยของเรา เปิดไม่ได้ด้วยนะครับถ้าเจออะไรเรียกว่าแฉลงก็งัดได้นะครับผมปรับโหมดมานะครับผมให้สามารถงัดได้ Banner Girl ร้านอะไรวะเนี่ย โอ้เจอสถานที่พักใจแล้วครับ สถานที่พักใจนะครับหยิบ นมสดมานะครับ สถานที่พักใจ ครับอันดับแรกหาอะไรที่มันหิวใจนะครับนี่ วุ้นมะพร้าวนะครับหิวใจได้นิดนึงนะครับผม เฮ้ยมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่วะ กินวุ้นมะพร้าวนะครับ เป็นร้านอาหารแน่นอน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมีสับเนื้อนะครับผม ซอสซุปเนื้อซุปไก่เบเกอร์โอ้ย ใจเย็นดิทุกคนใจเย็นได้ไหม ร้านเบเกอร์เอาชิบหายแล้ว นี่ตรงนี้เป็นกรรไกรมันจะทำให้ได้เสื้อผ้าได้เยอะขึ้นนะครับ เอาละแล้วก็เปิด ทางนี้ทางออกมีอะไรใต้ลิ้นชักไหม ไม่มี ปิด อันนี้คืออะไรวะเนี่ย Rabbit Rubber นะครับผมโอเค อีสกปรกมีแมลงสาบด้วยอ่ะ นะ อันนี้ห้องน้ำโอ้นี่เป็นสำนักงานอะไรสักอย่างแท็กซี่นะครับ ก็ย่องไปเรื่อยๆนะครับตามร้านอันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารจริงๆด้วยนะครับผมที่เราเข้ามา เจอรถอีกแล้วนะครับ เราลืม mark ว่าตรงไหนมีรถนะที่มีรถมีกุญแจแต่ไม่มีน้ำมันนี่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ๊ะหรือว่าตรงนี้วะอ๋อชิบหายละจำไม่ได้ ตรงนี้มั้ง ตรงนี้หรือตรงนี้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 เหลืองๆเนี่ยเหลืองๆตรงนี้ ใช่ตรงนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวเอารถไปก่อน ว่าตรงนี้มีรถนะครับ แต่ไม่มีน้ำมัน แค่หาน้ำมันเราก็จะได้ขับรถได้แล้ว ความโชคดีนี่มันอะไรกันเนี่ย ไหนบอกเอาสถานะโชคร้ายมาเลยจ้า เข้าได้ไหมเข้าได้นะครับผม มีกุญแจอีกไหมแล้วคันนี้ถ้ามีกุญแจนี้เอาเลยนะ เอาผ้าพันแผลมานะครับผมหลังของมันก็กินไก่ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วผีไม่ได้กินแล้วตอนนี้ แต่ไอเนี้ยแมกกาซีน 5.56 อ่ะน่าสนใจมากเก็บมาก่อน เรียกว่าปลดล็อกรถด้านหลัง ไม่อย่ามาอย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้มึงเห็นได้ไงมึงควรไม่เห็นกู ถังน้ำมันด้วยโอ้โหถือด้วยมือรองเลยครับถังน้ำมัน โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่ามาอย่ามาได้ไหม ขอร้องละไม่เห็นเถอะเดี๋ยวจะเอาไขควงไปด้วย หลบซ้ายหลบขวา ผีไม่เห็นผีไม่เห็นนะครับโดนวนรอบหนึ่ง โอ้โหฝูงหนึ่งตรงนู้น โอ้โหตรงนั้นเห็นอีกแม่งเอ้ยน้ำหมอบระยะเก่งกายทำอะไรไม่ได้ อ้อมอ้อมอ้อมต้องฆ่าแล้วล่ะไอต้องฆ่าอยู่แล้วล่ะ ไอต้องฆ่าอยู่แล้ว ขอโทษนะ โอเค เฮ้ยมีข้อความเขียนไว้ด้วยว่ะ แล้วก็เอาไขควงไขควงไขควง หยิบโอเค ไปเอาปั๊มไปเอาน้ำมัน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  เติมน้ำมันใส่ถัง เอาสักนิดนึงแค่นิดเดียวครึ่งหนึ่งก็ได้ ครึ่งหนึ่งก็ได้ให้รถมันสตาร์ทติดนะครับผม เสียงใกล้มาแล้วเสียงใกล้เข้ามาแล้ว โอ้ยไม่ใกล้ไม่ใกล้เติม อีก10ละ10ไปแล้วสาวน้อยคล่องตัวมากครับว้าวเราได้มาแล้วเราได้ถังน้ำมันมาแล้วนะครับสาวน้อยนักเต้นของเราตอนนี้วิ่งไปที่ตำแหน่งเดิมของเรานะครับนั่นก็คือรถนะครับผมและเธอจะมีชีวิตรอดไปได้หรือไม่ครับเธอก็วิ่งเข้าไปในป่า และสาวน้อยนักเต้นของเรา ก็จะเอาน้ำมันไปเติมที่รถกระบะจากนั้นเธอก็จะกลับไปที่บ้านของเธอแล้วขนของที่จำเป็นแล้วออกเดินทางออกไปจากเมืองนี้หรือว่าหาที่พักแรมแล้วก็สร้างและมีชีวิตอยู่เป็นปีๆเธอต้องรอดให้ได้ในโลกที่โลกสลายเธอจะรอดไปได้หรือไม่โปรดเอาใจช่วยกันด้วยนะครับ เป็นไงสาธยายมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมและรถคันนั้นก็ สำรวจได้ไหม <laughs> ไม่ได้จริงเลยนะ มีเทปกาวหยิบมานะครับผมเดี๋ยวจะมีรถแล้วไม่ต้องห่วง นะครับผม ถ้ามีรถแล้วเท่ากับว่ามีของเก็บไม่อั้นนะครับแล้วก็ขวดเปล่าหยิบมา โอเค เอาละ จำไม่ได้ละ จำไม่ได้ละโอ้อยู่ข้างบน หาเอ้ยวิ่งมาผิดทางโอเคเราจะเลาะไปตามป่านะครับด้วยทักษะที่เราเรียนมาจากช่างไม้นะครับผมว่าในป่าเนี่ยพื้นที่กำบังกายมันเยอะมากนะครับผม สาวน้อยนักเต้นของเราวิ่งในป่าเจอผีแต่เธอก็รอดมาได้นะครับแล้วก็เจอ ไม่นะ ไม่นะ มันเยอะเกินไป มันเยอะเกินไป เยอะเกินไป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 เธอต้องล่อผีออกมาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ทั้งหมดของรั้วนะครับจากนั้นเราก็จะปีนข้ามรั้วนะครับอันดับแรกเราจะวิ่งเข้าไปหาฝูงซอมบี้ก่อนแล้วก็ทิ้งถังน้ำมันไว้ที่รถนะครับเอาละตามแผน อ๋อวิ่งเข้าไปปุ๊บวิ่งซ้ายเบียดซ้ายความตกใจของเธอจะทำให้เธอผิดพลาดหรือไม่ความโชคร้ายของเธอจะทำให้ไปเธอวิ่งมาที่รถนะครับจากนั้นเธอก็ทำการเขาเรียกว่าทิ้งถังน้ำมันไว้ตรงนี้นะครับแล้วเธอก็วิ่งอ้อมรถนะครับผีซอมบี้มาเป็นฝูงเธอก็วิ่งสุดกำลังวิ่งสุดกำลังจากนั้นหัวใจของเธอปอดของเธอจะพังแล้วจะพังแล้ว อันดับแรก เธอต้องทำให้ตัวเองหายตกใจโอ้โหนี่มีป้ายสัญลักษณ์ปั๊มน้ำมันตรงนี้อะเราก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมีปั๊มน้ำมันเพื่อไม่ให้เธอเหนื่อยเกินไปนะครับเธอทำการถอดเสื้อเลย ถอดเสื้อทิ้งเลย ทิ้งเลยทิ้งเสื้อไปเลยนะครับผม เพิ่มความคล่องตัวโอเคเพิ่มความคล่องตัวอีก ระดับหนึ่งนะครับผมตอนนี้ไม้เท้าทิ้งไปนะครับเพิ่มความคล่องตัวเพิ่มความคล่องตัวมีอะไรทิ้งไปได้ไหมมีอะไรทิ้งไปได้ไหม มีอะไรทิ้งไปได้ไหมมีอะไรทิ้งไปดื่มน้ำอัดลม โอเคดื่มน้ำลงเสร็จแล้วนะครับความตื่นเต้นก็กลับมาเอาละความตื่นเต้นของเธอน้อยลงแล้วอย่าดูถูกสาวน้อยนักเต้นนะครับที่เธอออกกำลังกายมาทั้งชีวิตเห็นหุ่นเพียวๆอย่างนี้เธอนั้นว่องไวมากผีวิ่งมานะครับเราจะพาฝูงซอมบี้ไปด้วยกันเราจะรอดตายไปด้วยกันเฮ้ยวิ่งซ้ายวิ่งขวาหลบซ้าย วิ่ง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 ปึ๊บหลบโอ้โหสวยงามสวยงามมากตอนนี้แหละตอนนี้แหละเธอกระโดด กระโดดกระโดด เอ้ยกระโดดอึ๊บ สวยงามปึ๊บโอเคสาวน้อยนักเต้นสาวน้อยนักเต้นเราหยิบมาด้วยความไวนะครับจากนั้นก็ หยิบถังน้ำมันมาด้วยความไวจากนั้นก็ทำการเขาเรียกว่าเติมน้ำมันเข้าไป ถังน้ำมันอยู่ฝั่งนี้เธอขอร้องโอเค ปึ๊บ นิดเดียวพอโอเคนิดเดียวพอจากนั้นเธอก็เข้าไปในรถ เข้าไปในรถดิไม่ใช่เปิดไฟฉายเข้าไปในรถเสียบกุญแจ สตาร์ทรถสวยงามตอนนี้เธอได้รถมาแล้วนะครับรถกระบะสีขาวคอนสวยเขาจากนั้นเธอก็ขับรถไปต่อไปรถคันนี้จะเป็นของเธอนะครับผมโอเค โอเคโอเคมากโอเคมากๆพออย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งอ่านตอนนี้ ผีนักมวยผีผู้คนมากมายเธอขับรถไปรอบๆเมืองนะครับเพื่อสำรวจ โอเคค่อยๆขับค่อยๆขับอย่า อย่าชนอย่าชนเธอพยายามขับรถเลี่ยงซอมบี้นะครับเพื่อไม่ให้ชนผี เอาละ ออกไปจากเมืองนี้ก็เถอะ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม เฮ้ยอย่าแย่แล้ว ดูสิสาวน้อยนักเต้นของเรานะครับวิ่งขับรถมาจนถึงเขาเรียกว่าจุดปลอดภัยของเมืองที่สุดนะครับก็คือมุมนี้นะครับผม นี่ บ้านที่มีคุณตำรวจ ไอ้นี่อยู่นะครับอันดับแรกเราจะกลับรถทิ้งไว้นะครับให้อยู่มุมนี้นะครับ ถอดกุญแจรถนะครับผมแล้วก็ลงจากรถ จากนั้นก็เก็บปิดไฟฉายก่อน นะครับผมแล้วก็เลิกใช้นะครับ เติมน้ำมันต่อให้เต็มถังนะครับ สาวน้อยนัก คืนนี้นอนที่เดิมก่อนนะครับผมในวันต่อไปเธอจะเอาชีวิตรอดมาได้หรือไม่นะครับพวกเราจะช่วยกันเธอด้วยนะครับผม แล้วก็เธอก็เอาถังน้ำมัน เก็บไว้ที่ท้ายรถกระบะนะครับ โอเคพร้อมที่จะออกเดินทางได้นะครับผมปุ๊บ ขอชุดเกราะหน่อยนะจ๊ะ ฉันมีชุดเกราะแหละ สามารถ แล้วก็เอาชุดเกราะใส่ไว้ที่รถนะครับผม แล้วก็อ่านข้อความที่เขียนเอาไว้นะครับ ข้อความมีเขียนไว้ว่า แม่ให้มาตรงนี้นะครับ แวะด้วยนะหลุมศพยายอยู่ตรงนี้เคารพศพยายเพื่อพวกเราด้วย โอ้สาวน้อยคนนั้นที่ พยายามเข้ามาหาเรานะครับแล้วก็เขียนข้อความทิ้งเอาไว้ แน่นอนนะครับ ฉันจะทำตามที่เธอต้องการแน่นอน ซึ่งเมืองที่เธออยู่มันไกลเกินไปนั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันแหละบาเอ้ยนะแต่ฉันจะทำตามที่เธอต้องการแน่นอนนะครับสาวน้อย กล่าวไว้ในใจกับเธอแต่ตอนนี้นะครับเธอกลับเข้ามาใน บ้านหลังนี้นะครับแล้วก็เก็บน้ำอัดลม แล้วก็ทำการอาบน้ำอาบท่านะครับ หลังจากนี้ ชีวิตเธอจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนนะครับผมโอเค มาเอาใจช่วยสาวน้อยนักเต้นกันได้เลยนะครับผม แล้วก็ขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะครับผม ปึ๊บก็เรียบร้อยนะครับ ผีมันคงไม่ตามมาถึงนี่หรอกนะโอเค ตอนเย็นแล้วนะครับตกเย็นแล้วตอนนี้หนังสือที่เราอ่านไปแล้วนะครับเป็นหนังสือช่างยนต์เล่มนี้ ตัวคูณประสบการณ์นะครับผม แล้วก็มาเช็คดู ไอ้กุญแจรถนะครับเก็บไว้กับพวงกุญแจได้โอเคแล้วก็มาเช็คดูว่าเสื้อผ้าไหนสกปรกมั่งนะครับ สบายมาก โอเคไม่เลอะนะครับ ไม่เลอะนะครับ กางเกงเปื้อนเลือดอีกแล้วนะครับถุงมือล่ะ ถุงมือนี่เปื้อนเลือดแน่นอนนะครับถุงมือกับกางเกงโอเค ทำความสะอาดแค่ถุงมือกับกางเกงก็พอนะครับ กางเกงและถุงมือ ถุงมือถุงมือถุงมือหนังแล้วก็มีดเชฟแน่นอนมีดเชฟนี่ โหเปื้อนเลือด แล้วก็กางเกงตอนนี้ก็น่าจะเปียกนะครับเปียกแล้วก็ทำการเอากางเกงเขาเรียกว่า ใส่เข้าไปใน ถุงมือก็เปียกนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับอาจจะดังหน่อย แต่บ้านหลังนี้มันไม่ได้ยินเราแน่นอนนะครับผมแล้วก็เอากระโปรงมาใส่ตามสเต็ป <laughs> กระโปรงสีดำนะครับสวมใส่ไว้ โอเคแล้วสาวน้อยนักเต้นของเราก็ถอดหมวกนะครับ ถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวกนะครับเพื่อผ่อนคลายให้ไม่อุณหภูมิเห็นไหมอุณหภูมิหายไปแล้วนะครับผม ผ่อนคลายผ่อนคลายงั้นก็ใส่หมวกนอนก็ได้มั้งหมวกเลอะวะเนี่ยให้ดูดิหมวกตำรวจ ซ่อมไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่เลอะนะครับผมแต่ก็ถอดออกไปไหนลองเลือกใช้ โอเค เอาละ สาวนักเต้นของเราก็สามารถนอนได้นะครับตอน